คุณเคยสงสัยไหม ว่าทุกวันที่คุณตื่นขึ้นมา คุณกำลังใช้ชีวิตไปสู่เป้าหมายของคุณ หรือแค่ใช้ชีวิตไปตามแรงผลักของเมื่อวาน เมื่อเดือนก่อน หรือไม่ก็เมื่อหลายปีก่อน โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ หลายคนตอบได้ทันทีว่า ผมอยากรวยครับ ผมอยากมีบ้าน อยากมีชีวิตที่ไม่ต้องลำบากในวัยเกษียณ แต่ถ้าเดินเข้าไปถามต่อว่า แล้วคุณต้องทำอะไรบ้างล่ะ ถึงจะไปถึงตรงนั้น เงียบครับ คำตอบที่ได้ส่วนใหญ่คือ ก็ไม่แน่ใจหรือเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน เช้านี้กับ Daily Boost Podcast Podcast แห่งการพัฒนาตนเอง และเพิ่มมุมมองการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงสูตรตั้งเป้าหมายให้สำเร็จแบบไม่ให้หลงทาง และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่วนลูปเดิมๆ คุณรู้เป้าหมายของคุณ แต่คุณยังไม่เห็นภาพของมันจริง ๆ คุณบอกว่าอยากไปให้ถึง แต่คุณไม่รู้ว่าที่นั่นมันหน้าตาแบบไหน เหมือนบอกว่าอยากไปเชียงใหม่ แต่เมื่อรู้ว่าต้องขึ้นเหนือหรือขึ้นใต้ คุณจะไปถึงได้ไง วันนี้ผมอยากชวนคุณกลับมาดูสิ่งง่ายที่สุด แต่หนักแน่นที่สุดในชีวิต นั่นคือ คุณต้องการอะไรจากชีวิตจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่สังคมอยากให้คุณอยาก ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นบอกว่าควรมี ไม่ใช่สิ่งที่คุณพูดเพราะมันดูดีว่า ผมอยากประสบความสำเร็จ แต่เป็นสิ่งที่หัวใจคุณต้องการ สิ่งที่ถ้าคุณไม่ทำคุณจะเสียดายไปทั้งชีวิต สิ่งที่ถ้าคุณทำสำเร็จ คุณจะหายใจลึกขึ้น และรู้สึกว่า ใช่ นี่แหละของจริง ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ไม่ได้ตั้งใจถามคำถามนี้กับตัวเองเลย เราตื่น เราทำงาน เรากลับบ้าน เราดูโทรศัพท์ เรานอน แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาอีกวัน ชีวิตกลายเป็นโหมดออโต้ คุณเหมือนกำลังนั่งรถไฟที่เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ แต่คุณไม่เคยถามเลยว่า ปลายทางที่รถไฟนี้พาฉันไป ฉันอยากไปไหม และนั่นทำให้คนจำนวนมากทำงานไปปีต่อปี ใช้เงินเดือนต่อเดือน มีเป้าหมายแค่แบบลอยๆ แล้วก็บอกตัวเองว่า เดี๋ยวปีหน้าคงดีขึ้นเองมั้ง แต่ไม่มีอะไรดีขึ้นเองโดยที่คุณไม่กำหนดทิศทางให้มัน ไม่เคยมี และจะไม่มีวันมี ผมอยากเล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งให้คุณฟัง เขาชื่อพิชัย อายุ สี่สิบสอง อยู่ต่างจังหวัด ไม่ได้เป็นคนดัง ไม่ได้เป็นนักธุรกิจ ไม่ได้รวยมาตั้งแต่ต้น เขาเป็นช่างไฟธรรมดา รับงานวันละ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาท ชีวิตวนลูปเหมือนหลายคน จนวันหนึ่งเขามาถามผมว่า พี่ ผมอยากให้ชีวิตมันดีขึ้น ผมควรเริ่มตรงไหนก่อน ผมไม่ได้ถามเขาว่ามีเงินเก็บเท่าไหร่ ไม่ได้ถามว่าเขามีโอกาสอะไร ผมถามเขาสั้นๆ แค่ว่า ชีวิตที่ดีสำหรับคุณ หน้าตาเป็นยังไง เขานิ่ง เงียบไปเป็นนาที ก่อนตอบเบาๆว่า ไม่รู้ครับพี่ ผมไม่เคยคิดแบบนี้เลย นี่คือภาพสะท้อนของคนส่วนใหญ่บนโลก คุณบอกว่าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่คุณไม่เคยเห็นภาพของมันเลยว่า ดีขึ้นสำหรับคุณคืออะไร คุณเลยไล่ตามภาพของคนอื่น ไล่ตามความสำเร็จแบบที่คนอื่นบอกว่าใช่ และพอคุณทำตามแล้ว คุณกลับไม่ได้รู้สึกถึงความสุขที่คิดว่าจะได้ เพราะมันไม่ใช่ของคุณตั้งแต่แรก ผมถามพี่ชัยต่อ ถ้าเลือกได้ คุณอยากตื่นขึ้นมาแล้วมีชีวิตแบบไหน ผ่านไปอีกครู่ เขาตอบว่า ผมอยากมีเวลานั่งกินข้าวเช้ากับลูกโดยไม่รีบออกบ้านไปทำงาน ผมอยากมีงานที่ไม่เหนื่อยจนหมดแรงทุกวัน อยากมีรายได้พอไม่ต้องกังวลว่าจะหาเงินพอค่าข้าวลูกหรือเปล่า เห็นไหมครับ มันไม่ใช่อยากรวย มันไม่ใช่อยากมีรถคันใหม่ มันไม่ใช่อยากมีบ้านหลังใหญ่ มันคือภาพของชีวิตที่มีความหมายต่อตัวเขาเอง ซึ่งถ้าคุณไม่ค้นหาภาพนี้ให้เจอ คุณจะใช้ชีวิตเพื่อเป้าหมายของคนอื่นไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัวเลย วันนี้ผมอยากชวนคุณทำสิ่งเดียว ถามตัวเองด้วยความจริงใจที่สุดว่า ถ้าวันนี้ไม่มีใครตัดสินฉัน ไม่มีใครมองฉัน ไม่มีใครบอกว่าฉันควรเป็นแบบไหน ฉันอยากใช้ชีวิตแบบไหนกันแน่ อย่าตอบเร็ว อย่าตอบสิ่งที่ดูดี อย่าตอบสิ่งที่เคยเห็นคนอื่นทำแล้วประสบความสำเร็จ ตอบสิ่งที่มันใช่สำหรับหัวใจของคุณจริงๆ เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของการตั้งเป้าหมายให้ชัด และความชัดคือพลังที่สุดในโลก คนที่ชัดไม่ต้องใช้แรงฮึดเยอะ ไม่ต้องฝืนใจ ไม่ต้องบังคับตัวเองทุกวัน เพราะความชัดมันดึงเขาไปเอง เหมือนเราเห็นภูเขาที่อยากขึ้นอยู่ตรงหน้า คุณจะเดินช้าหรือเดินเร็วไม่สำคัญ แต่คุณเดินถูกทิศ และไม่ว่าคุณจะเหนื่อย คุณก็ไม่หลงทาง นี่แหละครับ พื้นฐานของทุกความสำเร็จในโลก เริ่มจากคำถามเดียวที่เรียบง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด ฉันต้องการอะไรจากชีวิตจริง ๆ
มีบางอย่างที่คุณต้องรู้ก่อน เราจะไปไกลกว่านี้ หลายคนมีเป้าหมาย แต่ชีวิตไม่ขยับไปไหนเลย เพราะเป้าหมายของเขายังไม่ชัดพอ มันเหมือนมองไกลๆ ผ่านหมอกหนา เห็นภาพลางๆว่าอยากได้ อยากเป็น อยากมี แต่ไม่รู้ว่าต้องเดินยังไงไปถึงตรงนั้น และผมอยากบอกอะไรคุณอย่างหนึ่ง ไม่มีใครในโลกนี้ หลงทางเพราะไม่เก่งพอ ส่วนใหญ่หลงทาง เพราะภาพปลายทางมันเบลอเกินไปต่างหาก วันนี้ผมอยากพาคุณมาดึงเป้าหมายของคุณให้คมชัดขึ้นแบบ เอช ดี คมชัดแบบที่ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหน คุณก็ไม่ลืมว่าคุณเดินไปเพื่ออะไร คมชัดแบบที่เมื่อเจออุปสรรค คุณจะไม่ตั้งคำถามว่าทำไมมันยากจัง คุณจะถามว่า แล้วฉันจะขยับอีกก้าวยังไงดี ก่อนอื่น มาลองถามตัวเองอย่างจริงใจว่า ภาพสุดท้ายของชีวิต ที่ฉันอยากมี มันหน้าตาเป็นยังไง แต่ประโยคนี้หลายคนตอบเป็นคำสวยๆ บางคนตอบว่า ผมอยากมีอิสระทางการเงิน แต่พอถามกลับว่า อิสระแบบไหน เขาตอบไม่ได้ เพราะอิสระของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย บางคนอยากมีอิสระทางเวลา บางคนอยากมีอิสระจากความเครียด บางคนอยากมีอิสระในการเลือกงาน บางคนอยากมีอิสระในการดูแลครอบครัว แต่เราดันใช้คำว่าอิสระทางการเงินเหมือนกันหมด ทั้งๆที่ความหมายของหัวใจเราต่างกันสิ้นเชิง ผมอยากให้คุณลองทำสิ่งนี้ง่ายๆ และมันเปลี่ยนชีวิตของคนมาแล้วนับไม่ถ้วน ให้คุณนึกภาพ วันธรรมดาที่ดีที่สุดในชีวิตคุณ ไม่ใช่ภาพที่วันได้เงินก้อนใหญ่ ไม่ใช่ภาพที่วันได้รางวัล แต่เป็นวันที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกว่า นี่แหละ วันแบบนี้ ฉันอยากมีไปตลอดชีวิต ลองนึกภาพเช้าในวันนั้น คุณตื่นกี่โมง คุณอยู่ที่ไหน คุณทำงานแบบไหน คุณคุยกับใคร รายได้ของคุณมาจากอะไร ความเครียดระดับไหนที่คุณรับได้ คุณอยากทำงานหนัก หรืออยากทำงานฉลาด คำตอบเหล่านี้คือรากของเป้าหมายที่แท้จริง ไม่ใช่ภาพสวยงาม ไม่ใช่ความฝันล่องลอย แต่มันคือชีวิตจริงที่คุณอยากตื่นขึ้นมาเจอทุกวัน ผมจะเล่าอีกหนึ่งเรื่องให้คุณฟัง เป็นเรื่องของเจี๊ยบ ผู้หญิงอายุ สามสิบห้า เปิดร้านข้าวแกงอยู่ในตลาดเล็กๆ ก่อนหน้านั้นเธอทำงานบัญชีในกรุงเทพ สิบ ปี และอยู่ในโหมดใช้ชีวิตแบบออโต้มาตลอด เหมือนคุณ เหมือนผม เหมือนทุกคน เธอบอกว่าเป้าหมายของเธอคืออยากมีเงินเยอะๆ แต่เธอไม่เคยถามว่าทำไมเธอถึงอยากมีเงิน จนวันหนึ่งเธอลองนั่งคิดแบบที่ผมแนะนำ เธอถามตัวเองว่า ฉันอยากมีวันแบบไหนซ้ำไปซ้ำมาตลอดชีวิต เธอตอบว่า ฉันอยากใช้ชีวิตใกล้แม่ ฉันอยากทำกับข้าวให้คนในชุมชน ฉันอยากมีรายได้ที่คงที่ ไม่ต้องรวยมาก แต่ไม่เครียด และอยากตื่นตอนเช้าแบบสดชื่น ไม่ต้องนั่งรถสองชั่วโมงไปทำงาน เห็นไหม คำว่า อยากรวย มันถูกแทนด้วยภาพจริงของชีวิต เธอก็เลยกลับไปบ้าน เปิดร้านข้าวแกงตลาดเช้า เริ่มจากวันละ สี่สิบ จาน วันนี้ขายวันละ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ จาน รายได้สม่ำเสมอ ไม่ใช่รวยล้นฟ้า แต่เธอมีชีวิตที่สุขที่สุดในรอบหลายปี เพราะเธอเห็นภาพความสุขแบบของเธอเองชัดเจนแล้ว ผมอยากให้คุณลองคิดเหมือนเจี๊ยบ ลองถามตัวเองว่า ฉันอยากมีชีวิตแบบไหนที่ทำซ้ำได้ทุกวัน แล้วฉันก็ยังยิ้มได้ นี่คือเป้าหมายที่แท้จริง ไม่ใช่เป้าหมายที่เราคิดเอาตามคนอื่น ไม่ใช่เป้าหมายที่เราพูดเพราะมันดูเท่ แต่เป็นสิ่งที่เข้ากับธรรมชาติของตัวเราที่สุด และเมื่อคุณเห็นภาพปลายทางชัด มันจะเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นกับชีวิต ทุกอย่างเริ่มง่ายขึ้นแบบประหลาด คุณจะรู้เองว่าต้องตัดอะไรทิ้ง รู้เองว่าควรรับโอกาสแบบไหน รู้เองว่าควรเดินหลบคนที่ทำให้คุณหลุดโฟกัส และที่สำคัญ คุณจะไม่ท้อเร็วเหมือนเมื่อก่อนเลย พลังของความชัดมันเป็นแบบนั้น มันทำให้คุณหยุดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโดยไม่จำเป็น มันทำให้คุณไม่เผลอเดินตามเป้าหมายของคนอื่น และมันทำให้คุณรู้ว่าอะไรสำคัญจริงกับชีวิตคุณ
ตอนนี้คุณเริ่มเห็นภาพเป้าหมายของคุณชัดขึ้นแล้ว แต่นี่แหละคือช่วงที่คนส่วนใหญ่ทำพลาดที่สุด พอเห็นภาพชีวิตที่อยากได้ เขากลับรีบตั้งเป้าหมายใหญ่เกินไป ตั้งแบบที่ดูเท่ แต่ไม่สามารถทำได้ในชีวิตจริง และเมื่อทำไม่ได้ ความท้อก็เข้ามาแทนที่ สุดท้ายก็หลุดโฟกัส และกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม วันนี้ผมอยากพาคุณเริ่มทำสิ่งที่สำคัญที่สุด คือแปลงภาพใหญ่ให้กลายเป็นก้าวเล็กๆ ที่ทำได้จริง เพราะเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไม่เคยสำเร็จด้วยก้าวกระโดด มันสำเร็จด้วยก้าวเล็กๆ ที่ทำซ้ำได้ทุกวันต่างหาก ผมอยากให้คุณนึกถึงภาพนี้ ถ้าคุณยืนตรงเชิงเขาสูงที่สุดในชีวิตของคุณ คุณจะไม่มีทางขึ้นไปถึงยอดเขาด้วยการก้าวเพียงก้าวเดียว แต่ถ้าคุณเดินทีละก้าว แม้จะช้า คุณก็ขึ้นได้ และคนที่ถึงยอดไม่ใช่คนที่เดินเร็วที่สุด แต่เป็นคนที่ไม่หยุด เรามาเริ่มจากกฎง่ายๆที่เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดามาแล้วนับไม่ถ้วน กฎสามชั้นของเป้าหมาย
ชั้นที่ หนึ่ง ภาพใหญ่ ชั้นที่ สอง ขั้นตอนหลัก ชั้นที่ สาม กิจวัตรรายวัน และคุณจะต้องสร้างทั้ง สาม อย่างนี้ให้ครบ เพราะถ้าชั้นบนชัด แต่ชั้นล่างไม่มี คุณจะหลง ถ้าชั้นล่างมี แต่ชั้นบนไม่ชัด คุณจะเหนื่อย แต่ไม่ไปไหน ผมขอพาคุณเจาะทีละชั้น ชั้นที่ หนึ่ง ภาพใหญ่ นี่คือภาพชีวิตที่คุณอยากมีจริง ๆ ชีวิตที่ทำซ้ำได้ทุกวันแล้วคุณยังยิ้มได้ คุณทำ part ก่อนหน้าไปแล้ว คุณเริ่มเห็นภาพแล้ว ให้เก็บไว้แต่เพิ่มความชัดเข้าไปอีก ลองถามตัวเองเพิ่มว่า ฉันอยากมีความสัมพันธ์แบบไหน ฉันอยากทำงานกับคนแบบไหน ฉันอยากมีพลังงานแบบไหนในแต่ละวัน ฉันอยากให้ตัวเองเก่งเรื่องอะไรเป็นพิเศษ ฉันอยากเป็นคนแบบไหนในสายตาของลูก ฉันอยากเป็นพ่อแม่แบบไหน ภาพที่คุณตอบคือเขาที่คุณกำลังจะปีน และคุณต้องเห็นยอดเขานี้ชัดทุกวัน ไม่ใช่ปีละครั้ง ไม่ใช่ตอนท้อ แต่ต้องเห็นทุกเช้าทุกเย็น เหมือน จี พี เอส ที่คอยบอกว่า คุณจะไปทางนี้นะ อย่าเดินออกข้างนะ ชั้นที่ สอง ขั้นตอนหลัก นี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่ข้าม เพราะเขาคิดว่าภาพใหญ่พอแล้ว แต่ความจริงภาพใหญ่เป็นแค่ทิศทาง คนที่ไปไม่ถึงไม่ใช่เพราะภาพไม่ดี แต่เขาไม่รู้ว่าต้องเริ่มตรงไหนก่อน ผมอยากให้คุณแบ่งภาพใหญ่ของคุณออกเป็น สามถึงห้า หมวดหลัก เช่น การเงิน งาน อาชีพ สุขภาพ ความสัมพันธ์ การพัฒนาตัวเอง แล้วถามตัวเองว่า ถ้าจะไปถึงชีวิตแบบที่ฉันต้องการ สิ่งไหนที่ต้องพัฒนาเป็นลำดับแรก คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน คุณต้องเริ่มจากหมวดที่กระทบชีวิตคุณมากที่สุด เพราะเมื่อหมวดนั้นดีขึ้น มันจะดันหมวดอื่นขึ้นตาม เป้าหมายแบบเป็นขั้นตอนจะทำให้คุณรู้ว่า วันนี้ควรทำอะไร ไม่ใช่แค่ฝันลอยๆ ผมเคยเจอผู้จัดการฝ่ายผลิตคนหนึ่งชื่อนัท เขาบอกว่าเป้าหมายของเขาคืออยากมีเวลาว่างเพิ่ม อยากลดความเครียด แต่พอเราคุยลึกลงไป เราพบว่าปัญหาหลักไม่ใช่เวลา แต่คือเขาไม่มีทักษะมอบหมายงาน เขาทำเองทุกอย่าง คุมทุกอย่าง เพราะกลัวลูกน้องทำพลาด พอแก้เรื่องนี้เดียวได้ ชีวิตเขาเปลี่ยนทั้งระบบ งานเดินไวขึ้น เวลาเพิ่มขึ้น สุขภาพดีขึ้น ความเครียดลดลง เห็นไหม บางครั้งแค่เลือกขั้นตอนแรกให้ถูก ชีวิตก็ขยับครั้งใหญ่แล้ว ชั้นที่ สาม กิจวัตรรายวัน นี่คือหัวใจสำคัญที่สุด นี่คือจุดที่คนสำเร็จต่างจากคนทั่วไป คนทั่วไปตั้งเป้าหมาย แต่คนสำเร็จสร้างกิจวัตรที่พาเขาไปถึงเป้าหมายนั้น ผมไม่ได้หมายถึงกิจวัตรเยอะๆนะ ผมหมายถึงกิจวัตรที่เล็กและง่ายแต่ทำทุกวัน เล็กจนคุณไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ทำ เล็กจนชีวิตก็ยังเดินตามปกติ แต่เล็กที่ทำต่อเนื่องมันทำให้ทุกอย่างขยับ อยากมีสุขภาพดี อย่าเริ่มต้นด้วยการวิ่ง ห้า กิโลเมตร เริ่มต้นด้วยการเดิน ห้า นาทีหลังอาหารเย็น ทำแบบนี้ สามสิบ วัน คุณจะเดินไกลขึ้นเอง อยากมีเงินเก็บ อย่าเริ่มต้นด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ เริ่มต้นด้วยเก็บวันละ ยี่สิบ บาท พอเห็นจำนวนมันโตขึ้น คุณจะเพิ่มเองแบบไม่ฝืน อยากมีอาชีพเสริม อย่าเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนชีวิตทั้งวัน เริ่มต้นด้วยวันละ สิบ นาที ศึกษาสิ่งที่สนใจ สิบ นาทีที่ทำทุกวันจะมากกว่าคนที่วางแผน สาม เดือนแต่ไม่เคยเริ่ม นี่คือหลักการง่ายๆ แต่เปลี่ยนชีวิตได้จริง เพราะก้าวเล็กๆที่คุณทำซ้ำ มันไม่ใช่ก้าวเล็ก มันคือรากฐานของตัวตนใหม่ของคุณ และเมื่อคุณสร้างทั้งสามชั้นนี้ คุณจะเริ่มเห็นสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นกับตัวเอง คือความสบายใจ ความชัด ความนิ่ง และพลังในการเดินต่อ ซึ่งมันไม่ใช่แบบบ้าพลังนะ แต่เป็นแบบสงบ รู้ทิศทาง มั่นคง และไปต่อได้เรื่อยๆ คุณจะไม่ท้อเหมือนเมื่อก่อน เพราะตอนนี้คุณไม่ได้ปีนเขายักษ์แล้ว คุณกำลังก้าวทีละก้าวบนเส้นทางที่คุณเลือกเอง และคุณรู้ว่าคุณกำลังเดินไปไหน
ผมอยากให้คุณรู้ความจริงหนึ่งอย่าง คนที่ไม่สำเร็จไม่ได้แพ้เพราะไม่เก่ง แต่แพ้เพราะเดินออกนอกเส้นทางไปเอง โดยไม่รู้ตัว มันไม่ได้เกิดจากความขี้เกียจ มันไม่ได้เกิดจากความไม่มีวินัย สาเหตุจริงๆ คือ โลกใบนี้ออกแบบมาให้คุณหลุดโฟกัสตลอดเวลา แจ้งเตือนในโทรศัพท์ งานด่วนที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว อารมณ์ที่แกว่งขึ้นลง คำพูดคนอื่น ความคาดหวังของครอบครัว ปัญหาเล็กๆ ที่กินพลังคุณทั้งวัน และความเหนื่อยล้าที่สะสมจากการใช้ชีวิต ทั้งหมดนี้สามารถพาคุณออกห่างจากเป้าหมายของคุณได้ในเวลาไม่กี่วัน และพากลับขึ้นใหม่ใช้เวลานานเป็นเดือน วันนี้ผมอยากให้คุณเข้าใจสิ่งหนึ่ง การรักษาโฟกัสไม่ใช่เรื่องของจิตใจอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของระบบชีวิต คนที่ไปถึงเป้าหมายไม่ใช่คนที่มีใจสู้ตลอดเวลา แต่คือคนที่สร้างเงื่อนไขให้ตัวเอง ไม่หลุดโฟกัสง่ายๆ ตั้งแต่แรก ผมจะพาคุณตั้งระบบนั้นทีละขั้น เหมือนให้คุณมีรั้วกั้นข้างทาง ที่ต่อให้ล้ม คุณก็ยังไม่ตกเขา สิ่งแรกที่คุณต้องมีคือ กฎสำหรับตัวเอง กฎแบบง่ายๆ แต่ทรงพลัง กฎที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องโฟกัสของคุณเอง เช่น ตื่นมา สิบ นาทีแรก ห้ามแตะโทรศัพท์ ช่วงเวลางานห้ามตอบแชทนอกเรื่อง ทำงานสำคัญก่อนงานด่วนเสมอ ถ้ามีเวลาว่าง ห้า นาที ให้กลับไปอ่านเป้าหมาย วันอาทิตย์ต้องทบทวนเส้นทางตัวเอง สิบ นาที กฎพวกนี้อาจดูเล็กมาก แต่ความจริงมันคือตาข่ายนิรภัยของชีวิต ยิ่งชีวิตคุณวุ่นเท่าไหร่ คุณยิ่งต้องมีกฎชัดเท่านั้น คนที่ไม่มีระบบ เวลาพลังหมดก็หลุด เวลามีปัญหาก็ลืม เวลามีอารมณ์ก็เลี้ยวออกจากทางหลัก ระบบถูกสร้างมาเพื่อช่วยคุณในวันที่คุณไม่พร้อม ไม่ใช่ในวันที่คุณกำลังไฟแรง ถัดมา คุณต้องจัดสภาพแวดล้อมให้เข้าข้างเป้าหมายของคุณ ผมไม่ได้หมายถึงบ้านสวยๆ โต๊ะทำงานมินิมอล ผมหมายถึงสภาพแวดล้อมที่ป้องกันคุณจากตัวคุณเอง สภาพแวดล้อมที่เรียบง่าย ไม่สร้างการตัดสินใจที่ไม่จำเป็น ไม่รอให้คุณเสียเวลา ไม่ดึงสมาธิคุณออกจากเป้าหมายใหญ่ เคยมีคนทำงานฟรีแลนซ์คนหนึ่งชื่อเอิร์ธ เขาเป็นคนมีความฝันชัด แต่หลุดโฟกัสบ่อยมาก เขาบอกว่าเขาไม่เคยทำงานต่อเนื่องได้เกิน สามสิบ นาที จนวันหนึ่งเขาลองเปลี่ยนแค่เรื่องเดียว คือจัดโต๊ะทำงานให้มีเฉพาะสิ่งที่จะทำในวันนี้ ไม่มีหนังสืออื่น ไม่มีgadget อื่น ไม่มีโน้ตงานเก่า ไม่มีเอกสารที่ยังไม่ถึงคิว ผลคือ productivity ของเขากระโดดขึ้น สาม เท่า เขาไม่ได้เก่งขึ้น เขาแค่หายไปสิ่งรบกวน และสิ่งรบกวนมันไม่ได้อยู่ข้างนอกนะ มันอยู่รอบตัวเรานี่แหละ แค่เราไม่เคยตั้งใจจัดการมัน คุณลองถามตัวเองว่า มีอะไรรอบตัวคุณที่ทำให้คุณหลุดทางบ่อยที่สุด และคุณเอามันออกไปได้ไหม หรืออย่างน้อย ลดอิทธิพลของมันได้ไหม นี่คือการสร้างสภาพแวดล้อม แบบที่คนสำเร็จทุกคนทำ แต่คนทั่วไปไม่เคยทำเลย ขั้นต่อมาสำคัญมาก คือการเตือนตัวเองเรื่อยๆ ว่าทำไมถึงเริ่ม ไม่ใช่เพื่อให้กำลังใจนะ แต่เพื่อปรับ จี พี เอส ในหัวให้ตรงเส้นทางเดิม ชีวิตของคนเราเหมือนรถวิ่งบนถนนยาว ถ้าคุณไม่จับพวงมาลัยเลย รถจะเบี่ยงออกจากเลนเสมอ ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดี แต่เพราะถนนมันไม่เรียบ ลมแรง รถคันอื่นแซง หรือพื้นต่างระดับ ชีวิตก็แบบนี้แหละ คุณต้องปรับพวงมาลัยตลอด นิดๆหน่อยๆ ไม่ต้องหักเลนแรงๆ แต่ปรับบ่อย สม่ำเสมอ และนุ่มนวล คนสำเร็จ refresh เป้าหมายตลอดเวลา ไม่ใช่แบบเขียนเยอะๆ แต่แบบสั้นๆ เร็วๆ และเข้าประเด็น พวกเขาจะถามตัวเองทุกวันว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรได้บ้าง ที่พาฉันเข้าใกล้เป้าหมายขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมาก แต่สม่ำเสมอ เพราะความลับคือ ถ้าคุณพัฒนาตัวเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภายใน หนึ่ง ปีชีวิตคุณจะโตขึ้นกว่าเดิม สามสิบเจ็ด เท่า และคุณไม่ต้องตะโกน ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องบ้าพลัง แค่ค่อยๆเดินไปตาม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคุณเอง แต่สุดท้ายจุดที่ทำให้คนหลุดจากเส้นทางมากที่สุด ไม่ใช่งาน ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่เวลา แต่คืออารมณ์ อารมณ์ล้า อารมณ์กดดัน อารมณ์ต้องการคำชม อารมณ์กลัวผิดหวัง อารมณ์อยากยอมแพ้ในวันที่เหนื่อย เพราะฉะนั้นคุณต้องมีระบบกันอารมณ์ของตัวเอง ไม่ต้องซับซ้อน ไม่ต้องเป็นโยคะ ไม่ต้องเป็นหนังสือปรัชญา อาจเป็นการเดินเล่น สิบ นาทีตอนบ่าย อาบน้ำอุ่นก่อนนอน ปิดโทรศัพท์หลังสามทุ่ม ฟังเพลงที่ช่วยปรับใจ หรือคุยกับคนที่ทำให้คุณกลับมาโฟกัสได้ สิ่งเหล่านี้คือเบาะอ่อนที่ทำให้คุณล้มแล้วลุกง่าย ไม่ใช่ล้มแล้วแตกละเอียด และทั้งหมดนี้จะทำให้คุณมีพลังแบบใหม่ พลังที่ไม่ต้องใช้แรงฮึด เป็นพลังแบบนิ่ง ๆ มั่นคง และไปต่อได้แม้วันที่ชีวิตจริงไม่ได้ง่ายเลย
คุณรู้ไหมครับ สิ่งที่ยากที่สุดของการมีเป้าหมาย ไม่ใช่การลงมือทำแต่คือการยอมรับความจริงว่าเป้าหมายที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ มันอาจไม่ใช่ของเราเลยก็ได้ หลายคนกลัวที่จะตั้งเป้าหมายชัดๆ เพราะพอตั้งชัดมันจะทำให้เราเห็นช่องว่างระหว่างวันนี้ที่เราอยู่กับสิ่งที่เราอยากเป็นแบบเต็มตา และช่องว่างนั้นมันใหญ่จนทำให้ใจหด บางคนจึงเลือกใช้ชีวิตไปวันๆ B ตอบ B อาจไม่ผิดนะ แต่ปัญหาคือมันไม่พาไปไหน และท้ายที่สุด เมื่อหันกลับมาอีกที ชีวิตก็กลายเป็นเส้นทางที่คนอื่นเป็นคนกำหนดให้หมดแล้ว ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองเบาๆหนึ่งครั้งในวันนี้ว่า ฉันต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตนี้ และมันเป็นของฉันจริง ๆ หรือเป็นความคาดหวังของใครคนอื่น เพราะเมื่อคำตอบนี้ชัดแม้เพียงหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันจะเปลี่ยนทุกวันของคุณทันที คุณจะตื่นมาแบบมีเหตุผล คุณจะเดินแบบมีทิศ คุณจะล้มแบบไม่งง และคุณจะลุกขึ้นแบบมีพลังมากกว่าเดิมเสมอ และนี่คือสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ไม่เปลี่ยนแปลง ก็แค่ทำทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นจริง ๆ คุณต้องกล้าที่จะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นอีกนิด กล้าที่จะซื่อสัตย์กับความอยากลึกๆในใจ และกล้าที่จะเริ่ม แม้จะเริ่มแบบเล็กที่สุดก็ตาม ชีวิตไม่จำเป็นต้องวิ่ง บางครั้งการเดินถูกทางยังดีกว่าวิ่งสุดแรงไปผิดทาง เพราะสุดท้ายแล้ว ความสำเร็จไม่ได้เริ่มจากการลงมือทำ แต่มันเริ่มจากการกล้าตอบตัวเองอย่างตรงไปตรงมาว่า เราอยากเป็นใคร และอยากมีชีวิตแบบไหนกันแน่ แล้ววันที่คุณชัดเจน คือวันที่ชีวิตเริ่มเคลื่อนที่ และเหมือนเดิมครับ ถ้าวันนี้คุณได้ยินประโยคหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ เก็บมันไว้และใช้มันให้คุ้ม เพราะชีวิตของคุณมีค่ากว่าที่คุณคิดเสมอ ถ้าคุณชอบพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ ในการพัฒนาตัวเองและสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ